พระผู้ทรงมีพระปรีชาสามารถ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงมีความเชี่ยวชาญในด้านการบินระดับสูงมากค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติหน้าที่ครูการบินกับเครื่องบินขับไล่ไอพ่นสมรรถนะสูงพระราชทานการสอนและทรงติดตามความก้าวหน้าของกองทัพอากาศอย่างต่อเนื่องนับว่าทรงเป็นเจ้าฟ้านักบินพระองค์แรกของพระบรมราชจักรีวงศ์ค่ะ จิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงอุทิศพระวรกายในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชนเสมอมา ทรงสร้างการเปลี่ยนแปลงในสังคมนะคะให้คนไทยช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ผ่านโครงการจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ แม้ในยามที่เกิดภัยพิบัติร้ายแรงต่างๆก็ได้พระราชทานความช่วยเหลือแก่ประชาชนทำให้สถานการณ์ต่างๆคลี่คลายลงได้โดยเร็วค่ะ สานต่อที่พ่อทำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงดูแลทุกสุขของราษฎรทั่วทุกภูมิภาคของประเทศโดยทศพิธราชธรรมดังพระปฐมบรมราชโองการที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป ปวงชนชาวไทยเทิดไท้องค์ราชัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระประมุขของประเทศไทยที่เปี่ยมล้นด้วยพระเมตตาต่อประสบกนิกรทุกหมู่เหล่า ทรงไม่ถือพระองค์ทำให้ชาวไทยทั้งปวงเกิดความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจที่มีพระมหากษัตริย์ทรงคอยบำบัดทุกข์บำรุงสุขของราษฎรดังที่เคยเป็นมาตลอดทุกยุคทุกสมัยที่ประเทศไทยไม่เคยแยกจากสถาบันพระมหากษัตริย์ ขบวนพยุหยาตราทางชลมารค ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ได้เสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนพยุหยาตราทางชลมารคในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นโบราณราชประเพณีที่สืบทอดมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและมีเพียงหนึ่งเดียวในโลกคือในประเทศไทยของเราค่ะ ซึ่งทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์มีหน้าที่ในการปฏิบัติหน้าที่ถวายอารักขาและถวายพระเกียรติต่อองค์พระมหากษัตริย์ตลอดจนปฏิบัติภารกิจสนองและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์เป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งยังแสดงถึงความเข้มแข็งสง่างามและความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของทหารรักษาพระองค์ซึ่งเป็นการสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนของทหารรักษาพระองค์ครั้งแรกในรัชกาลค่ะ เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นโอกาสอันสำคัญยิ่งของหน่วยทหารรักษาพระองค์จากเหล่าทัพต่างๆที่พร้อมใจกันกระทำพิธีสวนสนามและถวายสัตย์ปฏิญาณตนเพื่อถวายความเคารพต่อหน้าพระพักตร์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอันเป็นการแสดงให้ประชาชนชาวไทยได้ประจักษ์ว่าทหารรักษาพระองค์จะปฏิบัติหน้าที่ดำรงไว้ซึ่งพระบรมเดชานุภาพและถวายพระเกียรติยศสูงสุดแด่พระมหากษัตริย์ด้วยชีวิตรวมทั้งนานาประเทศที่ได้รับชมพิธีในครั้งนี้ได้เห็นว่าความผาสุกร่มเย็นของราชอาณาจักรไทยนี้มีขึ้นได้ด้วยการหลอมรวมใจของคนไทยทั้งแผ่นดินโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์รวมของจิตใจโดยแท้จริง